เมื่อกี้เนี้ยเราเองทายาทรุ่น 3 ของฟาร์มอารมณ์ดี ก่อนที่จะทำอินทรีย์ ก็เคยเป็นเคมีมาก่อน แต่พวกเราก็สามารถทำเกษตรอินทรีย์แบบเต็มรูปแบบมาได้มากกว่า 15 ปีแล้วค่ะ
อย่าคิดว่าฟาร์มอารมณ์ดี มีดีแค่ผักสลัดนะจ๊ะ มะปรางอินทรีย์เราก็มี แต่ว่ามีแค่หนึ่งต้นถ้วนเท่านั้นค่ะ 1 ปีมีหนึ่งครั้ง สั่งจองทางเดียวนะ เรื่องของโรคพืชโรคแมลงเราก็ไม่เป็นสองรองใคร สามารถเข้ามาปรึกษากับเราได้ แต่ตอบได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะอ่ะหยอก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 ที่ฟาร์มนะครับก็ไม่ได้มีแค่ผักที่สวยงามนะ เราก็มีผักที่จะต้องเป็น waste หรือว่าเป็นของเสียด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ปลูกแบบตามธรรมชาติ อ่ะก็ดูแลกันไปตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำแม้แต่สมุนไพรพื้นบ้านที่ไม่มีใครรู้จักว่ากินได้ เราก็ยังปลูกค่ะกะเพราเอยไมโครกรีนมะเขือเทศส้มย้อผักคอสนะคะ แม้แต่กระทั่งนาจ้ะใช่ที่ฟาร์มอารมณ์ดีทำนาข้าวด้วย แต่ว่าการทำนาข้าวของเรานั้นนะคะ เป็นแค่นาข้าวแบบปลอดภัย ข้าวที่ได้ก็คือเป็นข้าวปลอดภัยไม่ถึงกับเป็นข้าวอินทรีย์นะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ติดกันนาของพี่ท่านอื่นๆด้วย แต่ว่าเราอะรู้กรรมวิธี รู้วิธีการทั้งการใช้สารเคมีและก็การปลูกแบบธรรมชาติทำให้ทุกอย่างที่ออกไปจากฟาร์มอารมณ์ดีนะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เจลลี่ผักน้ำผักผักสด ลูกค้าที่ทานก็รู้สึกว่าว้าว 99%นะคะ แล้วก็มีลูกค้ามาซื้อถึงฟาร์ม แต่ว่า demand กับ supply ก็ยังไม่เสมอภาคกันอยู่ดี เราก็เลยออกมาหาพื้นที่นะคะ ในการจัดจำหน่ายเพื่อให้ทุกคนได้รับทานผักปลอดภัย ที่เห็นเยอะๆตรงนี้น่าขายดีใช่ไหม แต่เราไม่ได้อยู่ตรงนี้จ้ะ พื้นที่ที่เราได้ออกบูธนะคะ ในแต่ละงานที่มีหน่วยงานสนับสนุนพื้นที่เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะได้บูธในสภาพดี แต่ว่าบรรยากาศก็จะแบบนี้ค่ะ ได้ทำให้เราคือสู้แล้วบอกกับตัวเองว่าสู้เขานะหญิง เราเลยได้ทำการค้นหาปรมาจารย์ และได้เจอธนาคารออมสิน ที่ได้จัดโครงการ Step and Boost Up โปรแกรม 2023 ขึ้นมา ช่วยเหลือผู้ประกอบการรายเล็กอย่างเราทำให้เราได้เพิ่มศักยภาพตัวเอง ได้ความรู้เรื่องการทำธุรกิจการสร้างตัวตนผ่านช่องทาง TikTok แถมยังมีพี่ๆคอยให้คำปรึกษา เพื่อที่จะได้พากันเข้าสู่โครงการกันยกทีม เราเลยอยากจะนำเสนอตัวธุรกิจโพดทอด ที่ใช้ข้าวโพดอ่อน เป็นวัตถุดิบหลักเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน แล้วก็ตัวตนของเรา